องครักษ์ ใช่องครักษ์เอกไหม สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าพี่ๆแสงเดือนก็ ยังไม่กลับนะ แต่ว่าพี่แฝดกับพี่สาวพี่แฝดเนี่ยเขากลับไปก่อนแล้ว ซึ่งหนูเนี่ยก็ขอเดินตรงนี้อีกแป๊บนึง ตอนนี้พี่ๆเขาก็เดินกลับกันแล้ว หนูก็ยังไม่กลับนะคะ แต่ว่าขอดูคือนั่งพักให้แบบ สดชื่นไปก่อน ตอนเนี้ยคือบรรยากาศดีมาก ชอบที่นี่มาก แต่คือเราเดินออกมาจากห้างพี่แฝดแล้ว เราไม่ได้เข้าไปทางพี่แฝดก็คือเรากลับมาที่ ต้นไทรต้นนี้พี่ๆ ซึ่งเป็นต้นไทรยักษ์ที่ต้นใหญ่มากๆ แล้วพี่แฝดเขาชอบบรรยากาศ เขาบอกว่าที่เนี่ยคือบรรยากาศดีมาก แต่ก็ยังในความที่แบบบรรยากาศดีก็ยังมีความ น่ากลัว เนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งข้างเล่นข้างล่างกันพี่ๆก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งข้างล่างกัน นี่ ไปนั่งข้างล่างกันนะ บรรยากาศก็ ดีสุดๆไปเลย ต้นไทรยักษ์ต้นนี้คือต้นใหญ่มาก ว้าว บรรยากาศโคตรดี พี่บี้สังเกตอะไรไหม รู้สึกว่าในความ ในความที่แบบว่าธรรมชาติดี ก็ ยังมีความ น่ากลัวอยู่ นะ อืม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นกัน นะ <coughs> ตรงนี้ถ้าเดินลงไปมันก็จะเชื่อมต่อกับห้างพี่แฝดนะ โอ้ น้ำใสมากเห็นไหม พี่ดู คือมาเราไม่อยากกลับเลยอะ ห้างพี่แฝดก็บรรยากาศดีมาก เดินตรงไหนดี ค่อนข้างเดินยากนิดนึง เดินไม่ยากหรอกแต่มันต้องลอยคอยระวัง เดี๋ยวมันลื่น เดี๋ยวมัน ดู บรรยากาศดีมาก แล้วต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากพี่พี่ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร คือต้นใหญ่แล้วก็ต้นสูงมาก อืม รู้สึกว่าที่นี่ต้นไทรเยอะมาก อันนี้ก็เป็นต้นไทรเหมือนกัน ต้นไทรต้นใหญ่มาก เสียงอะไรอ่ะ เหมือนมี ได้ยินเสียง คนเรียกอยู่ตรงนู้น หรือว่าเราจะหูฝาดไปเองที่ แต่วันนี้ถือว่าไม่ค่อยร้อนนะ อากาศดี คือปกติมาเนี่ย บางวันเนี่ยร้อนมากๆ ร้อนแบบร้อนระอุเลยอะ ร้อนแบบเห็ดขึ้นอะพี่ๆ อืม เดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปข้างบนกัน ไปดูวิวข้างบนกัน เดี๋ยวเราก็จะกลับละ พี่พี่ว่าต้นไทรยักษ์ต้นนี้มัน ความรู้สึกเหมือนมันต้องมีอะไรเนี่ย โอ้ พี่พี่ กำลังจะพูดอะไรสักอย่างเหมือนความรู้สึกแบบ เหมือนเขาไม่ให้พูดอ่ะ งั้นเราไม่ขอพูดดีกว่าเนาะเราแค่รู้อยู่ ไว้ในใจก็พอ เมื่อกี้กำลังจะพูด แล้วเหมือนได้ยินเสียง เหมือนมีคนจะ กระโดดหรือว่ากระโจมเข้ามาหาความรู้สึกแบบนี้นะ แต่เราขอไม่พูดแล้วดีกว่า ไปเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าพี่ก็เรารู้อยู่ไว้ในใจก็พอ ไม่ขอพูดละกำลังจะพูดแล้วมี เหมือนเราสัมผัสได้เลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย เหมือนเขาห้ามพูดอะไรอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรเรารู้สึกยังไงก็ ก็ ปล่อยไป เหมือนมีร่องรอยของกันมา เหมือนมีคนมาพี่ๆเห็นไหม น้ำมันเปียกตรงนี้ เหมือนมีคนไปเหยียบน้ำแล้วก็ขึ้นมาเหยียบบนหิน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า เมื่อกี้กำลังเดินอยู่ดีๆพี่เหมือนได้ยินเสียง ของ เสียงของใครก็ไม่รู้คุ้นแต่ว่าคุ้นมาก ก็เลยย้อน เดินกลับมา แถวนี้นะ ตรงต้นไทรยักษ์เมื่อกี้นี้ พี่ ก็คือรู้สึกแปลกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะพี่ๆ ที่ กำลังจะพูด บางสิ่งบางอย่าง แล้ว ได้ยิน ได้ยินอะไรสักอย่างเนาะ เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากแถวๆเนี้ยเหมือนมีคนเรียกเรียกชื่อเรา หรือว่าอะไรสักอย่าง เฮ้ย ใครอ่ะ พี่พี่ ใช่องครักษ์เอกปะน่ะเฮ้ยแต่องครักษ์เอกเขากลับเมืองลับแลแล้วนะแล้วเขาจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย แต่องครักษ์เอกเขาบอกเขากลับเมืองลับแลแล้วเดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า องครักษ์เอกเขาบอกเขากลับเมืองลับแลแล้ว แล้วเขามานั่งอะไรที่นี่อ่ะ พี่คิดว่าใช่องครักษ์เอกไหม ที่เหมือนองครักษ์เอกมากเลยนะ แต่เขามาลามาบอกเราแล้วว่าจะกลับเมืองลับแล แล้วทำไมเขายังอยู่ที่นี่ หรือว่าไม่ใช่องครักษ์เอก นั่งนิ่งมากเขานั่งสมาธิอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกัน พี่คิดว่าใช่องครักษ์เอกไหม
เออเออ
องครักษ์
เห็นใครหรือ
ใช่องครักษ์เอกไหม
ใช่ใช่เอง
เอ้า เอ้า องครักษ์ไม่ได้กลับเมืองลับแลหรอ
มาคุยกับนี้สิ
ได้ได้องครักษ์
โอ้ มาคนเดียวนี่
ใช่ใช่เข้ามาคนเดียวเอง
แต่แล้วไม่ต้องเดินทางคนเดียวนี้
เอ้า องครักษ์เอกไม่ได้กลับเมืองลับแลหรอ
กลับมาแล้วกลับไปมาแล้ว
เอ้าแล้วทำไมเจ้ากลับมาล่ะ ไหนว่าจะกลับไปเมืองลับแล
ก็ว่าไงไม่อยู่ไปที่นั่น ก็เลยต้องกลับมาอยู่ในป่าเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ก็รับ เข้าใจ เราทำผิดพลาดมาเยอะ อะไร
ไม่เป็นไรองครักษ์ เราก็ต้องค่อยๆให้เวลาพวกเขาหน่อยเพราะเข้าใจว่า มันเป็นยังไงมายังไงเนาะองครักษ์เราก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้ทุกคนแบบ ให้ความรู้สึกแย่ๆมันน้อยลงก่อน
ที่นี่ มีหญิงสาว เป็นแม่ตะเคียนน่ะ
หญิงสาวเป็นแม่ตะเคียน
อาศัยอยู่นี่ด้วย หญิงสาวเป็นแม่ตะเคียนเหมือนกันอาศัยที่นี่
อืม
นางฉันเยือนมาไม่เจออะไรบ้างหรือ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆก็คือกำลังจะพูด กำลังคือความรู้สึกก็คือองครักษ์เห็นต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเหมือนมีอะไรสักอย่าง
นางอยู่ที่นี่ละ
อ๋อ
เป็นแม่ตะเคียน
ใช่ว่า
ใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนางเล่นงานหมด
ก็คือกำลังจะพูดแต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างแต่พอกำลังจะพูดแค่นั้นแหละองครักษ์เหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างที่ไม่อยาก เสียงที่แบบไม่มันไม่อยากให้เราพูดอ่ะมันไม่อยากให้เราพูดอะไรออกมาไง
นั่นแหละ แม่ตะเคียนคอยดูแลที่นี่อยู่แล้ว นะเสียงที่อยู่ข้างในนี้เลยที่ก่อเจอใช่ไหม
เสียงอยู่ข้างในนี้เลย
แต่ต้นไม้ต้นนี้ ที่นี่ไม่ธรรมดา มาถึง ก็รู้สึกได้เลย
ใช่ไหม ข้าก็รู้สึกเหมือนกันแต่ข้าพูดออกไปแล้วเขาเหมือนไม่อยากให้ข้าพูด อะไรบางอย่าง ข้าก็เลยหยุด แล้วก็ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเรียกอะไรสักอย่างก็เลยเดินกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเห็นองครักษ์เอกพอดี ทีแรกคิดว่าไม่ใช่องครักษ์เอกเพราะองครักษ์เอกบอกว่ากลับบ้านเมืองไปแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวเราให้องครักษ์เอกพักผ่อนก่อนเนาะ
อยากกินอะไรมาหรือยัง
ข้ากินมาแล้วองครักษ์องครักษ์องครักษ์กินอะไรหรือยัง
กินมาบ้างแล้วกินผลไม้ป่า
กินผลไม้ป่าแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวข้าก็จะกลับแล้วเดี๋ยวให้องครักษ์เอกพักผ่อนไปก่อนนะองครักษ์ เดี๋ยวข้าขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ ให้เวลาซึ่งให้เวลาชาวบ้านแถวนู้นก่อนนะองครักษ์ เราต้องใช้เวลากับเขานิดนึง
ข้าเข้าใจ
โอเคเดี๋ยวข้าขอตัวก่อนนะองครักษ์ พี่เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะคือองครักษ์เอกไม่สามารถที่จะกลับ บ้านไม่สามารถกลับเมืองตอนนี้ได้เพราะว่าชาวบ้านที่นู่นเขายัง ไม่ให้อภัยหรือไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ผมมาพักผ่อนแถวนี้ดีกว่า
ค่ะท่าน
ที่นี่บรรยากาศดีมากๆ
ใช่ใช่องครักษ์บรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะ